บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับผู้ผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศยี่ห้อซีเล็กและซีเล็กเดลี่ครับ
เอาละครับบนเวทีครับตอนนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนครินทร์วรังคณากุลนะครับประธานบริษัทเกษตรไทยสุรินทร์จำกัดนะครับให้เกียรติ มอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยคู่เอกของเราในวันนี้ครับเป็นผู้แทนของบริษัทปอเคมีเทคจำกัดนะครับ ขอบคุณคุณนครินทร์วังระวรังคณากุลนะครับประธานบริษัทเกษตรไทยสุรินทร์จำกัดนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้เดินทางมาให้เกียรติ มอบมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยคู่เอกของเราในวันนี้ซึ่งเป็นการ ป้องกันแชมป์แล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ2เส้นนะครับ2เส้นครับ รุ่น130 ปอนด์นะครับชิงแชมป์ว่างด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ทางด้านของนักชกมุมน้ำเงินนะครับ ก็คือศิลาเงินได้รับเกียรติจากคุณสุเมธบุญยก อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพัทลุงครับคุณสุเมธบุญยกนะครับ อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพัทลุงครับบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลครับ ส่วนทางด้านของวูคองครับพันตำรวจโทจำรูนคำมาครับ ถอดมงคลให้กับทางด้านของวูคองครับเอาละครับ นาทีระทึกใจที่ทุกท่านรอคอยเดินทางมาถึงแล้วครับคู่เอกคู่ไฮไลท์ของศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายในวันนี้ครับเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับ วูคองพักยก 2-4 ครับ ป้องกันแชมป์รุ่น 130 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท แล้วก็จะชิงแชมป์ว่างรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทประเทศไทยด้วยครับ2เส้นนะครับ คะแนนเป็นยกเรียนท่านผู้ชมไปเลยครับคู่นี้ที่ผ่านมายังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับวูคองเป็นการป้องกันแชมป์ไฟที่ 3 ของเขาแล้วครับ หลังจากที่ชิงได้จากเพชรสุวรรณนะครับหลังจากนั้นป้องกันแชมป์ชนะขาวพองชนะ ทางด้านของเพชรภูผาครับ วูคองพักยก 2-4 ครับลูกชายของเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องจบการศึกษาชั้นม.6 เรียบร้อยแล้วครับกำลังจะต่อมหาวิทยาลัยครับ19 ปีจากคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ล่าสุดพ่ายน็อกยก 2 ให้กับทางด้านของนาวาเอกสสมหมายครับ มีคุณพ่อแหละครับคุณสมพรรัตนคตหรือว่าเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะได้รับการสนับสนุนจากพันตำรวจโทจำรูนคำมาครับ ส่วนทางด้านของศิลาเงินครับลานนาวอเตอร์ไซค์หรือว่าลานนาโฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรองนั่นแหละครับ22 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับล่าสุดแพ้คะแนนชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมครับ ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับมีมากัดเบน กันทรเทพทองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะได้รับการสนับสนุนจากคุณทรมวยไทยบันเทิงครับวันนี้มาด้วยครับมาด้วยครับ ก็นี่คือประวัติและก็โปรไฟล์คร่าวๆย่อๆของคู่เอกคู่ไฮไลท์ศึกจ้าวมวยไทยของเราในวันนี้ครับอาจารย์
แม้ว่าทางด้านวูคองจะเป็นแชมเปี้ยนอยู่นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงกระดูกกระเดี่ยวแล้วเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยครับเพียงแต่ว่าโอกาสเท่านั้นเอง ทีนี้ก็เป็นโอกาสของศิลาเงินขึ้นมาท้าชิงบ้าง อย่างที่เขาบอกครับเป็นแชมป์นั้นอาจจะไม่ยากแต่ว่าป้องกันแชมป์ให้อยู่กับเอวเนี่ยมันยากและนี่เป็นครั้งที่3แล้วนะก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับนักชกคนนี้คือถ้าเป็นม้าก็ต้องบอกว่าสายเลือดดีคุณไปติดนะเพราะว่าทั้งพ่อทั้งพี่ทั้งญาติอะไรเนี่ยเป็นมวยฝีมือดีมาโดยตลอดนะครับ
นั่นแหละครับ เป็นหลานชายของเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับ
ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับโฟวิลครับตอนนี้จบการศึกษาชั้นม.6 เรียบร้อยแล้วครับเรียนด้วยชกมวยด้วยนะครับก็ถือว่าถ้าประสบความสำเร็จนี่ ก็จะเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะครับวันนี้ป้องกันแชมป์กับทางด้านของศิลาเงินครับโอ้โหกองเชียร์ขนกันมาจากนู้นแหละครับพัทลุงครับอาจารย์
ครับ ครับ
ทางด้านของศิลาเงินก็เป็นพี่น้องกับทางด้านของชาติพยัคฆ์นะครับชาติพยัคฆ์ชนะน็อกไปแล้วครับ
ก็ โอ้โห ครับ
น้องชายนี่ชนะน็อกไปแล้วครับน้องชายต่อยมวยรอบทัพวันนัดเปิดสนามนะครับ
เมื่อกี้นี้คู่แรก ฝีมือเฉียบขาดเอามาดูว่าเป็นยังไงบ้างพูดถึงเกียรติบ้านช่องนี่ก็ถือว่าค่ายเก่าแก่ดั้งเดิมคิดถึงคุณใหม่เมืองคอนนะครับโอ้โห ถือว่าเป็น ต้นตระกูลช่องนี้ไอ้ค่ายนี้แล้วครับคุณใหม่เมืองคอนผู้ล่วงลับไปแล้วครับ
อะไรครับสร้างนักมวยดังๆไว้เยอะแยะมากมายครับนะ
ครับ
นี่มาถึงรุ่นหลานแล้วครับต้องบอกว่ารุ่นหลานแล้วนะครับ
ครับ
พวกเราทำข่าวอาจารย์ทำข่าวนู้นแหละครับตั้งแต่รุ่นพ่อเขานู่นแหละครับ
ใช่ ใช่
ค่อยๆขยับเข้าไปครับขวาเจอขวานะครับซ้ายหน้ามาแล้วครับทางด้านของวูคองชื่อเล่นว่าเจ้ากัดนะครับ ส่วนทางด้านศิลาเงินพี่ชายของชาติพยัคฆ์ มาจากพัทลุงครับได้โอกาสชิงแชมป์ครั้งแรกในชีวิตการชกมวยแล้วครับแล้ววันนี้ชิง2เส้นด้วยอาจารย์
อันนี้แล้วก็ยังมีเงินรางวัลอีก 50,000 บาทนะครับ
เสนนะคะเป็นผู้
เจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องครับ ก็เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้ลูกชายนะครับ ควบคุมดูแลการฝึกซ้อมและรับการสนับสนุนจากท่านพันตำรวจโทจำรูญคำมาครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับศิลาเงินพี่ชายของชาติพยัคฆ์วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มากันเพียบครับมาจากพัทลุงนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพัทลุงครับคุณสุบรรณพรหมเหมือนมากัดเบนอยู่ในสนามหมดครับเซียนเอกปัตตานีครับเอาละครับก่อนที่จะชมยกต่อไปนะครับ ขอบพระคุณเพิ่มเติมครับกับสมุนไพรไทยวิทอเวมีผลิตภัณฑ์พิมพ์เสนน้ำยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากเมาส์สเปรย์ครับผลิตโดยบริษัท เออินกรีเดียนจำกัดได้รับมาตรฐาน ISO ฮาลาลนะครับแล้วก็อย.โดยนายห้างอากรสนิทใจครับ ที่จะก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความสดชื่นด้วยสมุนไพรไทยวิทอเวครับสนใจนะครับ 0811890666 ครับสั่งซื้อได้ทุกช่องทางครับ ออนไลน์เพจวิทอเวด้วยครับอาจารย์
ครับบนเวทียกที่2นะครับ วูคองฝ่ายแดงน้ำเงินศิลาเงินวูคองป้องกันแชมป์แล้วก็ ชิงแชมป์ประเทศไทยที่ว่างครับ130 ปอนด์แต่ว่าแชมป์อ้อมน้อยนี่วูคองเป็นแชมป์อยู่นอกจากนั้นผู้ชนะครับรับถ้วยรับเงินรางวัลพิเศษจากปอเคมีเทคครับยาผลิตภัณฑ์หมาแดงอีก 50,000 บาท อันนี้น่าเอาละครับวันนี้ชนะไปนี่รับหลายเด้งทีเดียวอุ้ย ใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้ชนะครับ
เอาละครับมวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงนะครับ ปีหนึ่งนี่14 รุ่นเข็มขัดแชมเปี้ยน14 เส้นเลยครับติดตามได้ครับศึกเวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่อง
ครับ
3 เสิร์ฟความมันกันจาก เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ เนี่ยครับซ้ายหน้ามาแล้วครับซ้ายหน้าขวาหลังนะครับทางด้านของศิลาเงินลานาโฮมสเตย์ครับ หรือว่าศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ครับชื่อร้านเปลี่ยนใหม่ครับผู้สนับสนุนแล้วครับ
ไม่กลัวนะไม่กลัวนะดูดิเอาไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีละเอาเถอะ
มาค่อยๆ แต่อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับอาจารย์วูคองครับเก่งที่นี่ดังที่นี่ครับ
ครับ
ไม่ค่อยไปต่อยเวทีไหนนะครับวูคองครับ ต่อยอยู่แต่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างเดียวครับราชดำเนินไม่ไปดอนเมืองไม่ไปครับหมัดขวามาแล้ว
โอ้ย เรียกว่าต่อยให้บรรดาแฟนๆก็จอตูได้ชมกันโอ้โหศึกจ้าวมวยไทยต่อสมหมายแหม ยังตอนนี้ก็ยังชิงไหวชิงพริบหาเหลี่ยมหาคู่อยู่แต่
รอบที่3ของวันนี้เอาละครับหมัดมา ทั้งคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดจังหวะฝีมือด้วยกันแล้วครับเพียงแต่ว่าศิลาเงินกำลังขึ้นมาครับ
ครับ
เอาเข้าขวาวงใน บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดนะครับธนพัฒน์เสือแก้วครับกรรมการมือดีของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ยืนกันใกล้ๆครับ ยืนกันใกล้ๆครับวูคองก็ต้องบอกว่านี่คือบ้านของเขาเลยครับอาจารย์นี่คือบ้านของเขาเลยครับวูคอง จากคู่ประกอบรายการครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นคู่เอกแล้วยืนหยัดคู่เอกมานานนับปีแล้วนะครับ
ก็นี่แหละคือต้องพัฒนานะครับนักมวยที่อยู่ในระเบียบวินัยอันดีก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาดูกันว่าไฟนี้ทางด้านศิลาเงิน มาขึ้นมาขอท้าชิงอยากได้เข็มขัดเหมือนกันวันนี้ถ้าชนะรับ2เส้นเลยอ่ะ นี่เป็นบรรยากาศ สดๆครับภายในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้หนาแน่นคับคั่งทีเดียวคุณประสิทธิ์มีอะไรจะ โฆษณาก็ว่าไป
พิธามีไหมพี่พิธามีไหมครับ
ไม่เป็นไร
ยังไม่มีนะครับยังไม่มีก็ขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับกับเครื่องดื่ม
นะครับครับ
M150 ผสมกระชายดำและน้ำผึ้งนะครับเพื่อพลังฮึดสู้ของนักกีฬาไทยครับมอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่ทำการแข่งขันในรายการ ศึกจ้าวมวยไทยครับแล้วต่อยกันได้ สนุกดุเดือดชนะใจแฟนศึกจ้าวมวยไทยทั่วประเทศทุกสัปดาห์ครับสัปดาห์ละ 5,000 บาทขอบพระคุณด้วยครับเครื่องดื่ม M150 แล้วก็ก่อนที่จะชมยกต่อไปครับรายการมวยนัดดี ที่น่าสนใจนะครับศึกปาร์ตี้มวยไทยเกาะลันตาวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ครับที่สนามมวยเกาะลันตาบ็อกซิ่งสเตเดียมครับ ไปดูเฉลิมทรัพย์เจอกับทางด้านของแซมมี่จากตุรกีนะครับรายการนี้จัดโดยคุณอภิชัยบุญเกิดสนับสนุนโดยจ่าอุ้งภาคใต้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ ศึกชิงแชมป์สมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับรายการนี้มีชิงแชมป์ทั้งหมด14 คู่ 14 รุ่นด้วยกันนะครับ ในวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมนี้ครับสนามมวยเวทีมวยชั่วคราว โรงเรียนบ้านช่องช้างนะครับโรงเรียนบ้านช่องช้างอำเภอนาบ้านนาสารครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
มาถึงยกที่3นะครับ วูคองพักยก24ฝ่ายแดงน้ำเงินศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์ครับ ความเข้มข้นดุเดือดขึ้นเรื่อยๆแลกกันนะครับเอามาเข้าไป ศิลาเงินก็ไม่กลัวครับลูกเก๋าเท่าเทียมกันอยู่แล้วอยู่ที่จังหวะฝีมือการฟิตซ้อมเป็นยังไงครับ บอกว่าไม่ดี 100% ไม่ขึ้นชกอยู่แล้วคุณประสิทธิ์
ใช่ครับ เอาละครับฝีมือเจอฝีมือนะครับวูคองค่อยๆขยับเข้าหาค่อยๆคืบเข้าหาครับ เรียกว่ารูปร่างใกล้เคียงอาวุธมวยคล้ายคลึงนะครับวันนี้วูคอง ป้องกันแชมป์แล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับรุ่นเดียวกันเลยครับซุปเปอร์เฟเธอร์เวท130 ปอนด์ครับ2เส้นด้วยกันที่ผ่านมานั้นวูคองป้องกันแชมป์รุ่นนี้มาแล้ว2ครั้งด้วยกันนะครับ โดยการชนะคะแนนขาวพองศักดิ์พินโยหรือว่าเล็กนครศรีแล้วก็ป้องกันแชมป์ชนะเพชรภูผาครับ แข้งขวาทางด้านของศิลาเงิน สับพับใน ค่อยๆขยับเข้าไปครับเอาละครับซ้ายหน้ามาวูคองวงในไล่แขนกดแขนครับ ดูที่วงในกันบ้าง วงนอกนี่ใกล้เคียงนะครับ แม่บรรยากาศในสนามเวลานี้ต้องบอกว่าร้อนระอุเลยครับอาจารย์
โอ้โห อันนี้แฟนๆโอ้โหกองเชียร์ทั้งศิลาเงิน ผลมาจากพัทลุง มาเรียกว่าได้เชียร์สมใจอยากอะ ศิลาอุ้ยแลกกันยังไม่แตกตี วูคองก็ตีบ้างคนละทีแลกกันไปเอาเด้งตี โอ้โห เอาละครับจังหวะใครจังหวะมันอย่างที่คุณประสิทธิ์บอกฝีมือด้วยกันทั้งคู่ใครอย่าพลาดนะดาบหนึ่งต้องได้เลยครับไม่งั้นโดน
ต้องบอกว่าสุดๆไปนะครับ แล้ววันนี้กองเชียร์ของศิลาเงินครับนำทัพมาด้วยท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับคุณสุเมธบุญยก นอกจากนั้นก็มีคุณสุบรรณพรหมเหมือนนะครับเสียเอกปัตตานีแล้วก็ทีมงานครับพี่ชูทางด่วนก็อยู่ที่มุมด้วยหมัด 1-2 แข้งขวาใส่เข้าไปเติมเข้าไปครับ ต้องบอกว่าให้สมราคาคู่เอกเลยครับอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง นี่เดินเดินยิงมา นอกจากเชียร์ที่เวทีแน่นขนาดแล้วนะครับโอ้โหเชื่อว่าหน้าตู้เมืองพัทลุงก็ต้องเชียร์กันสนั่นหวั่นไหวแน่นอนครับ เสียท่าไปนิดนึงอ้าวหมดยก โอ้โห ไอ้นักมวยพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
พบกันระหว่างฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวและมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์นะคะปรากฏ กำลังใจให้กับนักมวยค่ะขอบพระคุณสำหรับ ผู้ใหญ่ใจดีตรงนี้ด้วยค่ะ
เรียกว่ารางวัลพิเศษเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าก่อนที่จะชมยกต่อไปดูนะครับผลงานในยกที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับ ทางด้านศิลาเงินครับวันนี้เนี่ยครับต้องบอกว่ามาเต็มถังเต็มกะละมังเต็มสูบเลยครับ โอ้โหนะครับเปิดเกมท้าดวลชวนทะเลาะเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าเข้มข้นเร้าใจนะครับ3ยกผ่านไปครับคู่ไฮไลท์ของเราในวันนี้และนักมวยที่ต่อยกันได้สนุกดุเดือดนะครับ ยังมีรางวัลพิเศษจาก M150 อีก 5,000 บาทครับ นั่นคือรางวัลพิเศษนะครับที่จะให้กับนักมวยที่ทำการแข่งขันในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับคู่นี้ผู้ชนะ
ครับ
จะได้ 50,000 บาทด้วยอาจารย์จากยาฆ่าญาติรามาแดงนะครับ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครเหมือนกันบอกไม่ถูกดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ
เดี๋ยวตามกันต่อนะครับยกที่
อยู่ ครับ
4ก่อนชมยก4ครับ รายการมวยนัดดีศึกตลาดนัดหนองหัวลิงขามใหญ่ครับ ในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับที่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับอย่าลืมนะครับเวทีมวยชั่วคราวตลาดนัดหนองหัวลิงครับ
อ่ะมายกที่สี่แล้วนะครับ วูคองฝ่ายแดงศิลาเงิน น้ำเงินครับอย่างคู่โอ้โห สะบัดศอกเอาคืนทันควันมายังหนังเหนียวทั้งคู่ครับ โอ้โห ตี วูคองได้อยู่นอกตี กรรมการธนภัทรเสือแก้ววันนี้ทำงานหนักหน่อยครับ
นั่นแหละครับนอกในเราได้เห็นแล้วนะครับ ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีครับเอาละครับดูที่วงในบ้างยกที่4ครับ
ครับ
วูคองใช้แขนซ้ายล็อกดูนะครับแขนสอดไม่ได้นะครับทางด้านของศิลาเงินครับ วงในยังสอดไม่ได้ครับเอาละครับ ค่อยๆขยับเข้าไปศิลาเงินยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเปิดเกมและทำได้ดีด้วยครับอาจารย์
ใช่เอามาล็อกตีเน้นๆแต่ว่าทางด้านวูคองก็เอาคืนครับ โอ้โหคู่นี้จังหวะใครจังหวะมันมาเอาคืนทีหนึ่งเสียบกับยัดไส้เลยดอกนี้ของศิลาเงินอ้าววูคองยังไง ตี
นะครับดวลกันที่วงในนะครับเปิดฉากมานาทีแรกของยกที่4ครับ
โอ้ย
ถีบหน้าบาทาลูกพักวูคอง
เดี๋ยวเล่นถีบหน้าเลยเหรอเพื่อนเอาตีบ้างเอาคืนไหมโอ้โห แต่ละดอกชัดเจนครับศิลาเงินวูคองสถานการณ์ตอนนี้บีบให้เดินแล้วครับโอ้โหเต็มแข้งคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับบีบหัวใจเหลือเกินนะครับกรรมการบนเวทีไม่ต้องบิ้วเลยครับ ดูนะครับออกอาวุธกันดีมากๆครับแข้งขวาวูคองมาคืนด้วยขวาครับทางด้านของศิลาเงินโอ้โหลุ้นกันช็อตต่อช็อตเลยครับอาจารย์
อย่าย่นอย่าย่นอย่ายุบ อย่าท้อ ต้องมียาอย่างเดียวแหละครับไม่อย่างนั้นเสียเปรียบมาอุ้ย วูคองตี ศิลาเงินยังไงโดนอีกทีหนึ่งมายังเอาละครับโอ้โห ท่านผู้ชมก็เลือกชมมาครับจังหวะออกแข้งแทงเข่าพรับแล้วโอ้โหเข่าขวาเต็มเต็มครับดอกนี้
นั่นแหละครับล็อกทางด้านของวูคองล็อกครับเข้าขวาเน็บเข้าไปครับ ธนภัทรเสือแก้วแยกออกมาลุ้นกันต่อครับ เนี่ยครับออกอาวุธกันไม่มีหยุดแล้วครับสมราคานะครับสมราคาคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยสอสมหมายในวันนี้เลยครับ ค่อยๆขยับมาครับทางด้านศิลาเงินแข้งซ้ายหน้ามาวูคอง มาโอ้โหเรียกว่าทันกันดีเหลือเกินครับอาจารย์
นาทีนี้อยู่ที่ลูกเก๋าแล้วครับ อาวุธใกล้เคียงกันจังหวะ ลูกเก๋าใครเป็นยังไงหมดยกมาแล้วแทบไม่ได้ยินเลยครับเสียงระฆังพัก
ดูมือถือกด3 plus
ดูครับผลงานในยกที่ผ่านมาครับวูคองแข้งขวาเนี่ยครับศอกขวาโอ้โหมาหมดเลยครับอาจารย์
ครับ
ทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกเลยครับดวลกันที่วงในครับนาทีแรกนี่ดวลกันที่วงในเลยครับ
ถูกต้องอ้าวก็ต้องดูว่า3 นาทีนี้มีความหมายอย่างยิ่งนะครับจังหวะใครได้คนนั้นได้เปรียบแหละครับ โอ้โหนี่อย่างที่บอกว่ามันสมศักดิ์ศรีครับผู้ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงแชมป์อ้อมน้อยแล้วก็ชิงของหมาแดง 50,000 บาทอีกโอ้โห
สองเส้นเลยนะครับสองเส้นต้องบอกว่าใครได้นี่รอเลยครับวูคองครับ เจ้าของเข็มขัดแชมเปี้ยนรุ่นนี้นะครับ130 ปอนด์นะครับ ขึ้นเชือกเช็คเรตติ้งนะครับ ในขณะที่ทางด้านของศิลาเงินครับพี่จิมมี่วาดี้ครับมาแล้วครับพี่จิมมี่วาดี้ครับ แฟนมวยคนดังแล้วครับตอนนี้มาเติมพลังให้กับทางด้านของศิลาเงิน 200,000 นะครับ นอกเหนือจากเงินรางวัลที่ได้เป็นแชมป์แล้ว 50,000 นี่ให้ทางด้านของศิลาเงิน
โอ้โห อ้าว
200,000 แล้วครับ
โอ้ยเอาละครับนี่
พี่ชูทางด่วนนะครับ
มา
แล้วก็พี่เอกปัตตานีคนดังๆอยู่ที่มุมทางด้านของศิลาเงินทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะชมยกต่อไป รายการมวยนัดดีนะครับศึกปาร์ตี้มวยไทยเกาะลันตาครับ 21 พฤษภาคมนี้ครับ ที่สนามมวยเกาะลันตาบ็อกซิ่งสเตเดียมครับไปดูเฉลิมทรัพย์กับแซมมี่จากตุรกีครับจัดโดยคุณอภิชัยบุญเกิดแล้วก็สนับสนุนโดยจ่าอุ๊บภาคใต้ครับบนเวทีครับ บนเวทีตามกันต่อครับยกสุดท้าย3 นาทีสุดท้ายครับศิลาเงินนะครับ เดี๋ยวแรงพละกำลังต้องมานะครับต้องบอกว่าในช่วงพักยกพี่จิมมี่วาดี้ครับ มาเติมพลังให้ 200,000 บาทด้วยกันหนาวแล้วครับมา3 นาทีสุดท้ายครับ วงในครับก่อนแล้วตีได้ไหมตีไม่ได้ครับธนพัฒน์เสือแก้วแยกออกมาครับอาจารย์
ครับ บูคองอาศัยจังหวะอาวุธยาวแล้วครับแม่โอ้ยโอ้ยชุดนี้ศิลาเงินทำได้ดีอ้าวมีชักชุดไหม ขู่ไว้ก่อนเอาไหนตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้ตี โอ้โห
โอ้อย่างที่เรียนไปนะครับท่านผู้ชมไฟแลบฝุ่นตลบจริงๆนะครับ ลุ้นกันระทึกเลยครับช็อตต่อช็อตเลยนะครับมาถึงตรงนี้เอาละครับศิลาเงิน ค่อยๆขยับเข้าไปทีไป ทางด้านผู้ครองครับวงในรวบรัดล่างพลิกออกมาเอาละครับทางด้านของศิลาเงินพลิกมาตีได้ครับเหลี่ยมนี้ บรรยากาศในสนามเรียนท่านผู้ชมไว้เลยครับว่าร้อนระอุเลยครับ ค่อยๆขยับเข้าไป ศิลาเงินครับซ้ายลูกอีกแล้วครับโดนแข้งขวามา เอาละครับวงใน ทางด้านของวูคองครับใช้แขนซ้ายล็อกในขณะที่ศิลาเงินขวางหน้า โอ้โหร้อนระอุเลยครับมาถึงตรงนี้ร้อนระอุเลยครับมาแล้วครับอ้าว อย่างนี้บีบหัวใจครับศิลาเงินขยับเข้าไปอีกช็อตหนึ่ง หลุดอีกแล้วครับโอ้โห หลุด3ครั้งแล้วครับ วูคองแทงซ้ายได้ตั้งกำแพงหน้าขวางคาไว้ครับ บีบหัวใจเลยครับมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าบีบหัวใจสุดๆเลยครับ ศิลาเงินไม่ขยับแล้วนะครับไม่ขยับนะครับ มั่นใจครับ ในขณะที่วูคองก็มั่นใจด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างนี้วัดหัวใจเลยครับ วัดหัวใจกรรมการให้คะแนนเลยครับ นี่คือมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินนะมวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงครับขออภัยครับ มวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงครับ โอ้โห เข็มขัดแชมเปี้ยนใน2เส้นครับ ยืนกันคนละฝั่งแล้วนะครับยืนกันคนละฝั่งแล้วครับ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจบแบบไหนจบอย่างไรรอติดตามสักครู่เดียวครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครตำหนิครับเอาละครับ เสียงระฆังยกสุดท้ายดังแล้วนะครับดังแล้วครับ สุดๆไปเลยครับ คู่เอกคู่ไฮไลท์ศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายของเราในวันนี้นะครับ เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงนะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงแล้วก็มีเข็มขัดแชมเปี้ยนของประเทศไทยด้วยอีกหนึ่งเส้นครับรุ่นเดียวกันครับ พี่จิมมี่ครับขึ้นไปเองนะครับดูนะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตนี่เป็นภาพโดยรวมนะครับทั้งหมด ตลอดการชกทั้ง5ยกครับดูนะครับ ยกที่3ดวลกันที่วงในครับยกที่4เนี่ยครับเสริมศอก แลกเข่าแล้วครับ โอ้โหทันกันดีเหลือเกินครับ วูคองกับทางด้านของศิลาเงินดูนะครับเข้าซ้ายยัดโดนบิดหักเททิ้งลงไปครับ แล้วก็เนี่ยครับขึ้นมาครับทางด้านศิลาเงินนะครับหมัดแล้วก็เข่าขวายัด ซ้ายหลุดนะครับ ยก5นี่ต้องบอกว่าหลุดไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้งนะครับทางด้านของวูคองครับ ศิลาเงินครับโอ้โห กลับมาสู่เกมได้หรือไม่ได้ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับ มวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงครับ เงินรางวัลนี้ 50,000 บาทเข็มขัดแชมเปี้ยนประเทศไทยอีก1เส้นด้วยครับ รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ130 ปอนด์ครับตอนนี้ถ้าอาจารย์พร้อมแล้วครับไปที่บนเวทีนะครับ ไปที่บนเวทีครับถ้าอาจารย์พร้อมแล้วนะครับ ตัดกลับไปที่บนเวทีเลยครับ นี่เข็มขัดแชมเปี้ยนนะครับยังมีเงินอีก 50,000 บาทด้วยครับจากยาฆ่าหญ้ารามาแดงครับของบริษัทปอเคมีเทคจำกัดนะครับ บนเวทีตอนนี้คุณสมหมายสกุลเมตตาคุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจรองนายสนามนะครับขึ้นไปยืนอยู่แล้วนะครับ
ผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์นะครับและก็เป็นการป้องกันแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยผู้ชนะยังได้รับเงินรางวัลจากผลิตภัณฑ์ตาหมาแดงอีก 50,000 บาทฝ่ายแดงวูคองพักยก 24 น้ำเงินศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์ คะแนนธนาชัยจำนงให้ แดง 48 น้ำเงิน 49 กรรมการสุรชาติใบสมุทรให้แดง 49 น้ำเงิน 48 กรรมการประธานสุคนธปฏิภาคให้แดง 48 น้ำเงิน 49 ก็เป็นอันว่านักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ ศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ชนะไป2-1 เสียง โอกาสนี้จะขอเรียนเชิญคุณสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับที่ปรึกษาเวทีมวยสยามอ้อมน้อย คาดเข็มขัดแชมป์ประเทศไทยในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ130 ปอนด์ครับเป็นเกียรติกับ นักมวยผู้ชนะครับ เรียนเชิญคุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจรองนายสนามเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคาดเข็มขัดเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท130 ปอนด์เช่นเดียวกัน เรียนเชิญคุณนครินทร์วรังคณากุลครับประธานบริษัทเกษตรไทยสุรินทร์จำกัดนะครับ มอบถ้วยรางวัลให้